เมื่อได้แชมป์ฟอร์มูล่า2แล้วนั้น การันตีได้แล้วว่าตัวเองจะมีเก้าอี้สำหรับการแข่งรถฟอร์มูล่าวันอย่างแน่นอน
พ่อหนุ่ม
ขณะนี้กำลังเตรียมตัวเพื่อจะก้าวต่อไปในศึกอันทรงเกียรติที่สุดของวงการมอเตอร์
ก็เขาก็ Aiden,
สปอร์ต เนี่ยคุณก็ได้
now you've made the leap to Formula One, no surprise to anyone who's been watching your career.
เป็นส่วนหนึ่งของฟอร์มูล่า วันแล้ว แล้วคุณรู้สึกยังไงบ้าง
How does it feel to be on the verge of getting behind the wheel for your first race?
ที่กำลังจะ ได้ ลง แข่งขันในสนามแรกที่กำลังจะถึงนี้ความเคารพนะครับ
To be honest with you, Bill,
มันก็ไม่ เชิงว่าผมเนี่ยคุ้นเคยกับมันสักเท่า
it hasn't really quite sunk in yet.
ไหร่แต่ว่าโอกาส
The team has given me a fantastic opportunity.
ที่มหัศจรรย์นี้เนี่ยที่ทีมได้ มอบให้กับผม
It's a once in a lifetime, a dream come true.
เหมือนกับฝันที่
So,
เป็นจริง เลยล่ะครับ
to answer your question, I feel like a little kid.
สำหรับความรู้สึกกันเหรอ
I look around and <laughs> I'm surrounded by my heroes, you know?
รู้สึกเหมือน กับตอนเด็กๆเลยล่ะครับ ลองมองไปดู รอบๆตัวผมสิ
I've even had to pinch myself a couple times.
ตอนนี้เนี่ย ผมถูกห้อมล้อมไปด้วยฮีโร่ขวัญใจของผมในวัย
So, yeah,
เด็ก
it can be a bit overwhelming,
ผมยังอยาก ลองหยิกตัวเองดูสัก2ทีเลยครับ
but out on the track, speed,
แต่ก็นะความรู้สึกที่มีเนี่ยมัน
the noise,
ล้นหลามมากเกินไปจริงๆ
even the smell,
แต่ ภายนอกสนามนั้นเนี่ยทุกๆอย่าง
it's all the same.
ทั้งสปีด
I just hope my driving is too.
ความเร็ว เสียง กลิ่น ทุกๆอย่างยังเหมือนเดิมหมด
And what about Casper Akkerman?
ผมก็ได้แต่หวังว่า
Are you intimidated at all having such a seasoned and experienced driver as your first teammate
ผมก็ยังจะ ขับได้ดีเหมือน เดิมเช่นกัน แล้วกับ แคสเปอร์ แอคเคอร์แมน ล่ะเพราะว่าคุณเนี่ยจะได้
in Formula One? How's that relationship coming along?
เป็น คู่หูกับนัก ขับ
I've always looked up to Casper as someone to aspire to.
ประสบการณ์ มากอย่าง แคสเปอร์ แอคเคอร์แมน ความ สัมพันธ์เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ
Growing up as a kid, his <laughs> pictures were all over my bedroom walls, you know?
ผมแล้วเนี่ยแคสเปอร์ก็เป็น แรง บันดาลใจคนหนึ่งสำหรับผมเช่นกันครับ
The dream was always to be Casper.
ตอนที่ผมเป็นเด็กอยู่เนี่ย
But, as it turns out,
ผมก็ยังมีรูปของ แคสเปอร์
I'll be racing alongside Casper,
ในห้องนอนของผม ตลอด มาแล้วเนี่ยความฝันของผมก็คือ
which is good enough for me.
การจะได้เป็นเหมือนกับแคสเปอร์
I get to learn from the best.
แต่ ในวันนี้เนี่ยผมกำลังจะได้ยืนข้างกันกับแคส
Besides,
เปอร์
every legend has to start somewhere, right?
ใครจะเชื่อล่ะครับ ก็นะ ทุกตำนานก็ย่อมจะต้องมีจุดเริ่มต้น
Aiden,
ของมัน
just wondering if we can get your reaction to the obvious comparisons that are being made between you and another F1 driver.
เอเดน พวกเรากำลังสงสัยกันว่า คุณมีความ คิดเห็นยังไงที่ แฟนๆเนี่ย
Much like you, he made the transition from F2 to F1 last season.
เอาคุณไปเปรียบเทียบ กับนักแข่งที่ได้เลื่อน ชั้นในปีก่อนๆที่
What do you say to the press here
ผ่านมานี้
and to your fans who are calling you the new Devon?
แล้วก็เรียกคุณว่า New Devon Butler
The new Devon Butler.
Devon Butler คน ใหม่อย่างนั้นเหรอ
I'm all right with that.
ผม ก็โอเคกับมันนะ
Does that mean we're going to lose the old one?
แล้วนั่นหมายความว่าเรากำลังจะเสียคนเก่าไปด้วยหรือเปล่า
You come over well.
นายก็รับมือได้ดี นะนี่
They like you.
ดูพวก เขาจะชอบนายนะ
I don't know what you were worried about.
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่า นายจะ กังวลไป ทำไม
Everything's going to be fine out there today.
นายก็ รู้นี่
I just know it.
วันนี้ทุกๆ อย่างมันก็ดูโอเคออกฉันรู้แค่ว่า
Do what you did in F2. Easy.
นายก็แค่ขับให้เหมือนกับที่ขับ F2 แหละ ง่ายจะตาย
Thanks, Brian.
ขอบคุณไบรอัน
I won't let you down.
ผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง
Come on, Aiden.
เอานะ ไอเดน
You've got this.
นายทำได้ เอาละครับ เรามาเริ่มต้น episode 2 กันสำหรับโหมด Braking Point นะครับสำหรับเกม F1 2021 ทีนี้ มีโซเชียลมีเดียครับไบอันโทรเข้ามาฮัลโหล
Hello?
สวัสดีไอเดนเป็นไงบ้าง
Oh, hey, Brian. Yeah, I'm in my room.
อยู่ที่ห้องไหมใช่ครับผมอยู่ที่
Good.
ห้อง
Well, have a look around. I hope you like it.
ดีแล้วดีแล้ว ลองมองดู
Should be everything you need in there.
รอบตัวเธอสิเป็นไง
News feeds, social media.
บ้างชอบไหม
It's hooked up to the lot. Just
เราต้อง
do me a favour, eh?
Go on.
ใช้โซเชียลมีเดียด้วย นะ
Make sure you check your emails.
แล้วก็อย่า ลืมเช็คอีเมลของตัวเองด้วยล่ะ
I think there's a message in there for you.
Oh, right. Thanks, Brian.
โอเคไบอัน
Take a breather, do what you need to do, and I'll see you before the race.
แล้วนายอย่า ลืมพักผ่อนด้วยนะพยายามหายใจเข้าไว้ พักผ่อนก่อนที่จะไปแข่งรอบแรก มีทวิตเตอร์ครับแล้วก็อีเมล นะครับสายที่2มาละแม่ครับแม่โทรมา
Hello?
ฮัลโหล
Hello, love.
สวัสดีลูกรักเป็นไง
How's it going?
บ้าง
All right, Ma. Yeah, it's going all right.
เยี่ยม ครับ
Just getting ready.
ทุกอย่างกำลังไป ได้สวย
I saw your interview.
แม่เห็นที่ ลูกให้สัมภาษณ์แล้วนะลูกต้อง
You need a haircut.
ตัดผมด่วนเลยใช่ครับผมก็คิดอย่างนั้น
All right. Well, thanks, I guess.
But aside from that, you were great. I'm so proud of you, Aiden.
ยังไงก็ตาม แต่ ลูกสุดยอดไปเลยนะแม่ภูมิใจใน
I know, Ma. Thanks.
ตัวลูกมาก
I wish I could be out there with you.
แม่หวังว่าแม่
This is everything you've worked towards.
จะได้ไปอยู่ใกล้ลูก แล้วก็ทุกๆอย่าง
Yeah.
ที่ลูก
I know, but you'll be at the next one.
ทำมาทั้งหมดนี้เนี่ย
Just do what you...
ลูกทำอย่างที่เคยทำแล้วทุกอย่างมันจะออกมาดี
Great advice. I'm all over it.
เอง
I know you are, love. I'll speak to you later.
แม่รักลูก นะ ครับแม่ ไว้เดี๋ยวเจอกัน
Good luck.
Bye.
บ๊ายบายครับ อันนี้ก็เป็นอีเมลนะครับก็น่าจะเป็นอีเมลเกี่ยวกับพวก บอกถึงสภาพอากาศของสนามแข่งแล้วก็ บอกเตือนถึงโค้งไหนอันตรายหรือว่า apex ไหนควรเหยียบไม่ควรเหยียบอันนี้ก็จะเป็นข้อมูล ในสนามนั้นนะครับไปกันเลย อัลเบิร์ตพาร์คออสเตรเลียกลางปี เหลืออีก9รอบสุดท้าย
A solid start, Aiden. Let's
ออกสตาร์ทได้เยี่ยมเอเดนพยายามเหยียบคันเร่งต่อไป
Where's Casper?
รับทราบครับแคสเปอร์อยู่ไหน
He's up ahead. Let's try and bring you two closer together.
อยู่ข้าง หน้า นายพยายามเข้าไปใกล้แคสเปอร์ให้เร็วที่สุดขอปรับมุมกล้องก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่า ตะกี้นี้เนี่ย มัน มองไม่เห็น ทางครับเพราะ
Aiden, let's try and push it further.
ว่า รถ Alfa Romeo ของปี
Copy that. Where's Casper?
ของภาค 2021 เนี่ยผมเพิ่งเคยขับ
He's up ahead. Let's try and bring you two closer together.
ครั้งแรกนะครับ เคย ก็คือ ก่อนหน้านี้ที่ episode ที่แล้วเนี่ยที่ปรับไปรอบที่แล้วมันเป็นของ F2 นะครับ พอเข้าไปเล่นในรถแต่ละคันแล้วเนี่ยถ้าหากใครเล่น Cockpit View เนี่ยมุมมองของ คนขับเนี่ยในรถแต่ละคันมันจะแตกต่างกัน ฉะนั้นเนี่ยถ้าหากใครขับ Cockpit View จะรู้ว่าเวลาที่เราเปลี่ยนรถ ของแต่ละทีม มันทำให้เราเนี่ย ต้องเข้าไปปรับ Custom Camera นะครับให้อยู่ในมุมที่เราถนัดเพราะแต่ละคันความสูงอะไรเอ่ยมันไม่เหมือนกันนะครับต่างกัน
4 places down on Casper.
มุมมองของกระจกมุมมองของที่นั่ง มุมมองหน้ารถเนี่ยคือต่างกันหมดเลยนะครับ ค่อนข้างทำได้ละเอียดเลยทีเดียวนะครับสำหรับเกม F1 ทีนี้เนี่ยเรามาดูอันดับกันครับว่าตอนนี้อยู่ที่อันดับ 14 นะครับ แล้วก็เป้าหมายก็คือเราจะต้อง ไล่แอคเคอร์แมนให้ทัน นั่นก็คือแอคเคอร์แมนอยู่ที่ 10 โอ้ oversteer understeer เพียบเลยครับตะกี้ คือ ตอนนี้เนี่ยขับ F1 แล้วก็จริง อยู่นะครับ
We're trailing our teammate by 6.7 seconds.
แต่ว่าอาการของรถที่ ในโหมดนี้เขาเซตมาให้เราเนี่ย ก็ยังมีอาการของ ก็ยังคงมีอาการ understeer อยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าผมไม่ได้ถนัดแล้วก็
Casper's in P10 at the moment.
ไม่ได้ชอบอาการ understeer เลยนะครับ คือไม่ชอบรถ understeer สักเท่าไหร่ ทีนี้เนี่ยพอต้องมาขับ understeer แล้วมันไม่ชินนะครับ ปกติแล้วเวลาเข้าโค้งผมจะเป็นสไตล์ที่ว่าใช้ rotation ในการบิดท้ายเอานะครับ แต่ทีนี้พอเป็น understeer เนี่ยมันจะต้องหักพวงมาลัย ให้น้อยลงกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ กดคันเร่ง ให้ smooth หน่อยนะครับ แต่ผมไม่ชินเนี่ยครับ เนี่ยเกือบหลุดแล้วเห็นไหม เพราะว่าเวลาที่เข้าโค้งปุ๊บมัน understeer มันบานออกครับ เดี๋ยวก็คงปรับตัวได้ครับ อีกสักสนามสองสนามคงจะปรับตัวได้ เนี่ยครับแซงในไปเลย2คัน ตอนนี้ก็มาอยู่ที่อันดับ12แล้วครับ
Casper is a couple of places up on you.
ตอนนี้แคสเปอร์ อยู่ข้างหน้านาย2อันดับ ข้างหน้าเราเป็นบัตเลอร์แล้วครับ ทีนี้แหละ ไอ้บัตเลอร์นี่นะครับ คือผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมเล่น ไปไกลกว่าที่ในคลิปตอนนี้แล้วล่ะครับ บอกได้เลยว่าบัตเลอร์เนี่ยแสบมากนะครับ จะแซงมันได้แต่ละครั้งเนี่ย โอ้โห คือ การที่เราแซงบัตเลอร์ได้แบบชัวร์ๆแล้วก็ไม่อันตรายก็คือต้องเป็นจังหวะที่ ได้ DRS ในทางตรง แล้วเราก็ กดพร้อมกันกับ ERS นะครับ ก็คือพูดง่ายๆเลยคือปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่รถเรามีนะครับ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะแซง บัตเลอร์เนี่ยก็ให้เราเก็บ พลังงานของ ERS เข้ามาให้ได้ในระดับหนึ่งก่อนนะครับ
Casper's in P10 at the moment.
ถ้าหากกด DRS อย่างเดียวบางครั้งบางทีเนี่ย ไอ้บัตเลอร์มันไม่ยอมนะครับ ก็คือมันจะมากระแสะเรานิดนึงนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราจะต้องมี ERS กับ DRS พร้อมกัน เพื่อจะแซงมันให้ขาดไปเลย แซงมันผ่านไปให้เร็วที่สุดนะครับ ถ้าหากไปแช่ wheel to wheel กันนานๆเนี่ยมันกระแทกเราแน่นอนนะครับ มันเก็บแน่
You're closing in on Casper now, Aiden.
เนี่ยครับ ตอนนี้ผมก็มี ERS อยู่
Good job.
69 68% เนี่ยครับ ผมก็กดทั้ง2อย่างพร้อมกัน เนี่ยครับ พยายามแซง ไม่ได้ครับ ไม่ทัน โค้งหน้าได้อยู่มั้ง เนี่ยครับ เนี่ยครับ จะเอา slipstream มันไม่ยอมให้นะครับ มันหักพวงมาลัยออก ได้แล้วครับ โอ้ย แต่เกือบหลุดเหมือนกันครับ
Nice move. Good job.
เกือบไปแล้วครับ เกือบไปละ พอผ่านได้ปุ๊บมันก็ง่ายขึ้นแล้วครับ เพราะว่าจริงๆแล้วบัตเลอร์เนี่ยมันก็ไม่เร็วสักเท่าไหร่นะครับ สู้ คนอื่นไม่ได้นะครับ สู้อย่างแบบนอริสอย่างสโตอย่างเงี้ย แล้วสนามนี้เนี่ยผมก็ชินพอสมควรด้วยแหละครับ ขับบ่อยอยู่ ก็เลยจำได้ว่า
Casper is directly ahead.
โค้งไหนมันต้องยังไงอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นสนามที่ไม่ ถนัดนี่โอ้โห
Okay, the gap behind is 1.5 seconds.
นรกก็ชัด ต้องมาเจอกับ AI แบบเนี้ย ทีนี้ก็เหลือแค่ไล่เข้าไปติดตูดของ แอคเคอร์แมน ให้ได้นะครับ เป็นไปตามภารกิจที่เราจะต้องทำนะครับ ตัด cutscene แล้ว เป็นการออสเตรเลียนกลางปีที่สุดยอดจริงๆนะครับ
There certainly is, Crofty. And these
โอ้ สองนักแข่งกำลังสู้กันอย่างดุเดือด นั่นเป็นเพราะว่าเดวอนบัตเลอร์ตามมาข้างหลังแล้ว
He's on the
โอ้
Casper's not your priority. Casper's not your priority.
พวกนายทั้งสองคนช่วยกันป้องกันบัตเลอร์ไว้
It's okay. I've got this.
โอ้ บัตเลอร์ขึ้นมาแล้วครับ บัตเลอร์ขึ้นมาเรียงหน้ากระดานกัน3คันในโค้ง11เนี่ยนะ โอ้โห ไม่รอดครับ เอ็คเคอร์แมน
Is he okay? Is Casper okay?
He'll be fine. He's heading for the pits now. You just concentrate on the race.
โอ้ แน่นอนว่าต้องมีการถกเถียงกันถึงเรื่องนี้ใน garage ของ Alfa Romeo แน่นอน
Contact, and Ackerman will surely be
เพราะว่าเป็นการชนกันของเพื่อนร่วมทีมนะครับ
Aiden Jackson, not how his F1 race debut should
ที่แน่แหละครับว่าเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยคงจะไม่มีใครที่ happy เป็นแน่แท้
Minor. The damage appears to be minor. How's it feeling, Aiden?
Yeah, car's okay.
รถมี damage
What you can do out there.
เล็กน้อย นายรู้สึกไงบ้างไอเดน
Copy.
โอเคอยู่ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่านายจะ ไปได้ถึงไหน อ่ะก็เหลือแค่ขับให้จบนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน position ที่ 11 ข้างหน้าเป็นบัตเลอร์ นาทีเนี่ยผมก็พยายามเหยียบเต็มที่นะครับ เพื่อจะไปไล่ไอ้บัตเลอร์ให้มันทันนะครับ เพราะว่า ตะกี้นี้ถ้าผมมองไม่ผิดเนี่ยเหมือนมันกระแสะรถเรานะครับ ให้รถเราเนี่ยไปโขกกับแคสเปอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ รู้สึกว่าจะไล่ไม่ทันแล้วครับ
5 laps of fuel remaining.
ยางหมดแล้ว
There's 5 laps of fuel remaining.
นะครับ ผมก็รู้ตัวแล้วล่ะว่าไม่ได้ละ คือ ถึงมันจะไม่เร็วเท่าไหร่แต่ผมไม่เหลือ grip แล้ว แต่ยังโชคดีที่ว่าไม่ต้องกังวลมากสักเท่าไหร่ เพราะว่าริเคียโดเนี่ยยังอยู่ห่างไกล ผมก็แค่ประคองแล้วก็ ให้มันจบไปซะนะครับ ประคองรถ ให้รอดพยายามไม่ทำอะไรให้ที่มันเสี่ยงหรือว่าผิดพลาด 7 วิถือว่าเหลือๆครับ แต่จะให้ไล่บัตเลอร์เนี่ย คงยาก คงจะเป็นไปไม่ได้แล้วครับ 3 วิ เนี่ยครับ เมื่อ grip เริ่มหมดปุ๊บเนี่ย อาการ understeer ก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ จากที่ปกติก็ <laughs> ไม่ใช่คนที่ชอบ ขับ understeer อยู่แล้วนะครับ ยิ่ง grip หมดอย่างเงี้ยก็ยิ่งแย่เลยครับ
The gap behind us is 7.8 seconds.
โอ้โห miss apex เพียบเลย เบรกก็มีอาการที่เริ่มไหลแล้ว เบรกไม่ค่อยอยู่ แล้วภาคนี้เนี่ย ตัว differential กับตัวเบรก bias นี่ เราจะมาเซตเป็น100กับ50เหมือนเดิมเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามัน ตัวเบรก bias เนี่ย คือถ้า50แบบเดิม รับรองได้เลยว่าท้ายรถเนี่ยแซงล้อหน้าแน่นอนครับ ล้อหลังจะแซงล้อหน้าแน่ตอนเบรกนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องปรับ bias ให้ล้อหลังช่วยในการเบรกมากขึ้นนะครับ จะมาพึ่งล้อหน้าอย่างเดียวเนี่ยมันเอาไม่อยู่นะ ได้แล้วนะครับ อาจจะปรับลงมาสัก 90 หรือ 85 อันนี้ก็คือแล้วแต่คนชอบแบบไหนนะครับ เพราะว่าถ้าหากปรับเป็น100ปุ๊บเนี่ย แล้วเราแตะไปแค่นิดเดียวเนี่ย
The gap to the car ahead is 3.3 seconds.
ท้ายปัด แน่นอนครับ ค่อนข้างจะมีผลเยอะเลยนะครับ สำหรับทั้ง2อย่างทั้ง brake bias กับ differential นะครับสำหรับภาคนี้เนี่ยมีผลเยอะมากๆ เหมือนกับคนทำเกมเนี่ยเขาพยายามทำให้ผู้เล่นเนี่ยจะต้อง มีการ เซตรถมากขึ้น จะต้องมีความละเอียดในการเล่นมากขึ้นนะครับ
There's 3 laps of fuel remaining.
AI นี่บอกได้เลยว่าเหมือนคนเลยนะครับ บางครั้งเนี่ยที่เราจะแซงเนี่ย บางครั้ง AI มีทั้ง defense ในแล้วก็ defense นอก แล้ว AI จะเลือกลายเนี่ยวินาทีสุดท้ายนะครับ ถ้าหากว่า ระยะมันไม่ได้จริงๆ ก็อย่าฝืนนะครับ แล้วไม่ต้องไปติดหลัง AI มันเยอะ ตอนที่ก่อนจะเข้าโค้งเนี่ยปล่อยให้มันมีระยะนิดนึง เพราะว่า บางครั้งเนี่ย AI ถ้าเราติดหลัง AI เยอะเนี่ยบางครั้ง AI ชอบแช่โค้งนะครับ คือเข้าโค้งไปแล้วออกได้แต่ไม่ออกอย่างเงี้ยครับ ก็คือถ้าในจังหวะแบบนี้เนี่ย จังหวะที่จะออกโค้งแต่ AI ยังแช่อยู่ มันจะทำให้หน้ารถของเราเนี่ย ไม่มีลมเข้าไปนะครับ พอไม่มีลมปุ๊บเนี่ย เราไปจี้มันเยอะ หน้ารถไม่มีลม แล้วตอนจะออกโค้งเราเหยียบคันเร่ง พอมีลมปุ๊บไม่มี downforce นะครับ หักหัวไม่เข้า ทีนี้เนี่ยรถมันจะหลุดนะครับ ดังนั้นเนี่ย ต้องห่าง AI นิดนึง ในช่วงก่อนที่จะเข้าโค้งนะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ยจะดูดก็
The gap to the car behind is 8.1 seconds.
คือ AI มันเลือกตำแหน่งของมันไปแล้ว เราขับตามไป ก็ เราก็ยังพอที่จะหา downforce ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าติดไปเลยตั้งแต่หัวโค้งยันจะออกโค้งตอนออกโค้งเราจะมีปัญหาแน่นอนนะครับ
Casper.
แคสเปอร์ เฮ้ แคสเปอร์
Listen,
ฟังนะ
I don't know what happened out there.
ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอก นั่น
It wasn't my fault.
มันไม่ใช่ความผิด ของฉัน
Whose fault was it then?
อย่างนั้นเหรอ
Who was the idiot behind the wheel of your car?
แล้วไอ้ โง่ที่ไหน มันนั่งในรถนายกันล่ะ
You're pathetic. Won't even admit when you made a mistake.
นายนี่มันน่า สมเพชจริงๆ
How can they ever sign you?
แม้ว่าขนาดทำพลาดแล้วยังไม่ยอมรับอีก
Oh, Butler.
โอ้ บัตเลอร์
Devon, I didn't see you.
ฉันไม่เห็นนายอ่ะ
What, like, out on the track today?
เป็นไงบ้างล่ะ
You nearly took me out, mate.
ในสนามวันนี้นายเกือบชน
Look,
ฉันไง
I don't know what happened.
นี่ ฟังนะ
You cut in, I swerved.
ฉันไม่รู้ว่า มันเกิดอะไร
Next thing I knew, Casper was out.
ขึ้นนายเนี่ยก็ตัดเข้ามา
Mate, I was nothing to do with it.
แล้วสิ่งที่ฉันรู้ก็คือต่อ มานั้นน่ะ
Whatever that was, that was all on you.
แค สเปอร์ก็หลุดโค้งออกไป
Don't be trying to pass the blame,
โว้โว้ โว้เพื่อน
because you haven't settled in yet.
ฟังนะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นข้างนอกนั่น นายต้องรับผิดชอบทั้งหมด แล้วก็อย่าพยายามที่จะปัดความรับผิดชอบให้คนอื่น
Just bear with us one sec.
โทษทีนะเอเดน รอแป๊บนึงนะ
Really just a case of
ผมก็
Cars are a bit different.
คิดว่ามันเป็นความผิดพลาด สำหรับ
You seem to find your feet quite quickly after you graduated from Formula 2.
มือใหม่นะ แล้วไอเดนอาจจะไม่คุ้นเคย กับมันนะครับ
What advice would you give to Jackson in his first season?
เป็นธรรมดาสำหรับคนที่เพิ่งขึ้นมาจาก F2
Well, stay out of my way mostly.
ดูเหมือนว่าคุณจะปรับตัวได้เยี่ยมเลยนะ
<laughs> And taking out your own teammate isn't something I would make a habit of.
คุณมีคำ แนะนำอะไรไหมที่ สามารถปรับตัวได้แบบคุณน่ะ ก็นะอย่า
Almost ready, mate.
ขวางทาง
I'm just checking audio levels.
ฉันเอาล่ะไอเดนเกือบเสร็จแล้วล่ะ
Sure. Seriously, <laughs> Casper must be wondering what on earth Alfa Romeo thinking.
อันนี้ จริงจังเลยนะ ผมคิดว่า แคสเปอร์เนี่ย ก็คงจะกำลังสงสัยอยู่ ว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นกับอัลฟาโรมิโอกันเนี่ย
That's great. Thanks, Devon.
กวนตีน ไอ้นี่กวนตีนซะแล้ว เอาล่ะเอเดน
Okay, let's talk about that incident with your teammate.
เราพูดถึงเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกัน จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP 2 Chapter 1 ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาต่อที่ EP 3 กันนะครับ